เด็กชายแค่สะบัดมือเบาๆ ก็สามารถตีลูกเทนนิสเข้าไปในถุงลูกเทนนิสฝั่งตรงข้ามได้อย่างแม่นยำ และการกระทำนี้ทำให้ทุกคนที่อยู่ในสนามสนใจทันที ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า เด็กชายที่เพิ่งเข้าร่วมทีมจะเก่งขนาดนี้ เด็กชายชื่อลู่เซี่ย เป็นนักเรียนใหม่ปีหนึ่งในปีนี้ ส่วนหวงจิ้งที่อยู่ข้างๆหน้าตาไม่พอใจ เขารีบพุ่งไปข้างหน้า จับคอเสื้อลู่เซี่ยไม่ปล่อย ดึงทำไมดึง นี่ไม่ใช่เวลาที่นายจะลงสนาม เพราะผู้เล่นหลักของโรงเรียนมัธยมยู่ชิงแข็งแกร่งมาก และนักเรียนใหม่ไม่มีสิทธิ์ลงสนาม ทำได้แค่ฝึกตีลูกเงียบๆอยู่ข้างสนาม ตอนนั้นกัปตันทีมอ้างว่ารบกวนความเป็นระเบียบของสนาม ลงโทษให้พวกเขาสองคนวิ่งรอบสนาม10 รอบ แม้ว่าสองหนุ่มจะดื้อรั้น แต่ก็ต้องทำตามคำสั่งของกัปตัน ไม่นานนัก หวงจิ้งก็วิ่งจนหอบเสร็จสิ้น และเขาก็คิดไม่ดีเกี่ยวกับไม้เทนนิสของลู่เซี่ยอีกครั้ง ขณะนั้นนักเรียนใหม่ปีหนึ่งกำลังฝึกตีลูก แต่ลู่เซี่ยหาไม้เทนนิสของตัวเองไม่เจอเลย หวงจิ้งฉวยโอกาสเข้ามายั่วยุอีกครั้ง เด็กน้อย เธอกล้าดีนะ ไม่เอาไม้มาแต่กล้ามา หวงจิ้งเสนอว่าจะเล่นกับลู่เซี่ย และโยนไม้เทนนิสที่เตรียมไว้ให้ลู่เซี่ย นี่เป็นไม้เทนนิสที่สายขาดอย่างหนัก ควบคุมแรงไม่ได้เลย เป็นอะไรไป ไม่กล้ารับคำท้าหรือไง คนที่ไม่มีความสามารถแต่คิดว่าตัวเองเก่ง มีเยอะจริงๆ ลู่เซี่ยรับคำท้าอย่างไม่ลังเล ส่วนผู้เล่นหลักของทีมยู่ชิงก็ดูอยู่ข้างๆ พวกเขาก็อยากรู้เหมือนกัน นักเรียนปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่คนนี้ มีความสามารถแค่ไหน ไม่นานนัก การแข่งขันระหว่างทั้งสองคนก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ หวงจิ้งโยนลูกบอลขึ้นสูง แล้วเสิร์ฟลูกอย่างแรง ลู่เซี่ยวิ่งขึ้นมารับลูกอย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากไม้เทนนิสไม่มีความยืดหยุ่นทำให้ลูกบอลไม่ข้ามตาข่ายทำให้เพื่อนๆที่ดูอยู่ข้างๆเริ่มกังวล ไม้เทนนิสแบบนี้ตีอย่างไร รุ่นพี่นี่ไม่ใช่การรังแกคนเหรอ แต่ลู่เซี่ยไม่ได้ใส่ใจมากนัก เขาแค่มองไม้เทนนิส ตอนนี้หวงจิ้งเริ่มเสิร์ฟลูกที่สอง ลู่เซี่ยวิ่งขึ้นมารับลูกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ใช้แรงมากเกินไป ลูกลอยสูงออกไป นี่ทำให้หวงจิ้งรู้สึกภูมิใจจนลืมตัว แม้แต่ผู้เล่นหลักที่อยู่ข้างๆ ก็คิดว่าลู่เซี่ยจะแพ้แน่นอน พวกเขาคิดว่าไม้เทนนิสแบบนี้ไม่สามารถตีลูกหมุนได้ และไม่สามารถตอบโต้ได้เลย แต่ลู่เซี่ยยังคงรักษาความสงบ เพียงแค่จัดสายไม้เทนนิสอย่างใจเย็น จากนั้นก็แกว่งไม้เทนนิสเพื่อหาความรู้สึก แต่ครั้งนี้เขาเผยรอยยิ้มที่มั่นใจ สักครู่ต่อมาหวงจิ้งเริ่มเสิร์ฟลูกที่3ครั้งนี้ลู่เซี่ยวางเท้าซ้ายไว้ข้างหน้า จากนั้นใช้การบิดเอว ตีลูกหมุนที่สวยงามออกไป และหวงจิ้งไม่มีเวลาตอบสนองใดๆ เมื่อเขาตอบสนองได้ เขายังคงปากแข็งคิดว่าลูกนี้เป็นแค่โชค ดังนั้นเขาจึงเริ่มเสิร์ฟต่อไป และลู่เซี่ยตอบโต้กลับด้วยวิธีเดียวกันอีกครั้ง ครั้งนี้หวงจิ้งยังคงไม่มีปฏิกิริยาใดๆ แม้กระทั่งในใจที่วาวุ่น เหงื่อเม็ดใหญ่ก็ผุดออกมา และผู้เล่นหลักที่อยู่ข้างๆ ต่างก็อดไม่ได้ที่จะชมเชยการแสดงที่ยอดเยี่ยมของลู่เซี่ย อัจฉริยะ ใช้ไม้เทนนิสแบบไหนก็เหมือนกัน และในการแข่งขันต่อไป หวงจิ้งถูกลู่เซี่ยเล่นงานอย่างหนัก ไม่มีแรงตอบโต้เลย หวงจิ้งยอมแพ้และอยากเลิกเล่น แต่ลู่เซี่ยไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ การวอร์มอัพจบลงแค่นี้เถอะ ตกลงแล้ว ต้องเล่นจนจบอย่างเชื่อฟัง หวงจิ้งกลัวจนเกือบร้องไห้ แต่โชคดีที่กัปตันมาช่วยเขาได้ทันเวลา คุณคิดว่าอย่างไร คนที่ฝ่าฝืนกฎของทีมโรงเรียน ไม่สามารถปล่อยไปได้ ให้ทุกคนวิ่งรอบสนาม ผู้เล่นหลักก็ต้องวิ่งด้วยเหรอ แน่นอน เด็กชายทุกครั้งที่เสิร์ฟลูก ก็สามารถตีโดนกระป๋องที่อยู่บนพื้นฝั่งตรงข้ามได้อย่างแม่นยำ และการกระทำนี้ก็ทำให้คนอื่นๆ ที่อยู่ในที่นั้นสนใจทันที ทำไมถึงเป็นเธออีกแล้ว เธอแพ้เขามา2 ครั้งแล้วนะ พวกเธอโกง ในกระป๋องนั้นมีหินอยู่ ที่แท้เมื่อไม่กี่นาทีก่อน เสี่ยวไปต้องการฝึกซ้อมในสนามนี้ แต่หวงจิ้งกลับตั้งเงื่อนไข ถ้าเสี่ยวไปตีโดนกระป๋องใน10 ลูก ไม่เพียงแต่จะได้ใช้สนาม ยังจะได้เครื่องดื่ม10 ขวดด้วย แต่ถ้าแพ้ก็ต้องให้เครื่องดื่มหวงจิ้ง แต่เสี่ยวไปพยายาม9 ลูกก็ล้มเหลวทั้งหมด จนกระทั่งลูกสุดท้าย เสี่ยวไปโชคดีตีโดนกระป๋อง แต่กระป๋องกลับไม่ล้ม ขณะที่เขากำลังเตรียมหยิบเครื่องดื่ม ลู่เซี่ยก็ผ่านมา จึงเกิดฉากเปิดของภาพยนตร์ขึ้น ถ้าฉันตีโดน100 ครั้ง เธอจะให้ฉัน1,000 ขวดไหม เธอพูดว่าอะไรนะ เธออยากโดนตีใช่ไหม ขณะที่พวกเขากำลังเถียงกันอย่างดุเดือด กระป๋องก็ถูกตีโดนอีกครั้ง และคนที่มาเป็นตัวหลักของทีมเทนนิส โรงเรียนมัธยมวิชิง พี่โจเฉิน น้องๆมีความกระตือรือร้นมาก อยากมาฝึกตีลูก พวกคุณรังแกคนแบบนี้ มันไม่ควรเลยนะ โจเฉินไม่เคยชอบ การที่หวงจิ้งรังแกคนใหม่แบบนี้ ดังนั้นเขาจึงดุหวงจิ้งอย่างรุนแรง หวงจิ้งรู้ตัวว่าผิด จึงเดินจากไปอย่างหงอยเหงา ขณะที่ลู่เซี่ยกำลังจะจากไป กลับถูกโจเฉินเรียกไว้ เดี๋ยวก่อน ใครบอกให้คุณไป คุณคือลู่เซี่ยปีหนึ่งใช่ไหม ครั้งที่แล้วเห็นคุณตีไม่สะใจกับหวงจิ้ง มาลองฝีมือกันหน่อยไหม ได้สิ ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่ม พวกเขาต้องเลือกด้านของไม้เทนนิส เพื่อจะตัดสินว่าใครจะเสิร์ฟก่อน ลู่เซี่ยเลือกด้านหลัง แต่ผลสุดท้ายไม้เทนนิสออกด้านหน้า อย่างไรก็ตามสิ่งที่ไม่คาดคิดคือ โจเฉินสละสิทธิ์การเสิร์ฟที่ได้เปรียบของตัวเอง กลับให้ลู่เซี่ยเสิร์ฟก่อน ทำให้น้องๆที่อยู่ข้างๆรู้สึกงงงวยมาก ทำไมถึงยอมเสียสิทธิ์ในการเสิร์ฟล่ะ เขาสามารถเสิร์ฟลูกหมุนออกได้ พวกคุณไม่อยากดูหน่อยเหรอ ไม่นานนัก การแข่งขันเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ลู่เซี่ยโยนลูกบอลขึ้นสูง จากนั้นเสิร์ฟลูกแบบตรง แต่โจเฉินกลับหันหัวปล่อยให้ลูกบอลผ่านไป ดูเหมือนไม่มีความตั้งใจจะรับลูกบอลเลย คุณนี่ขี้เหนียวจริงๆ ซ่อนทำไม รีบให้ฉันดูการเสิร์ฟลูกหมุนออกในตำนานของคุณหน่อย ลู่เซี่ยก็ไม่เก็บงำอีกต่อไป เริ่มจริงจัง ครั้งนี้เขาโยนลูกบอลไปทางขวาเฉียงขึ้น ใช้ไม้ตีลูกบอลตรงกลางค่อนไปทางขวา ทำให้ลูกบอลหมุนอย่างแรง ลูกบอลบินข้ามสนามอย่างรวดเร็ว หลังจากกระเด้งขึ้นก็พุ่งตรงไปที่หน้าของโจเฉิน แม้จะป้องกันหน้าโดยสัญชาตญาณ แต่เนื่องจากแรงหมุนที่แรงเกินไป ไม้ตีลูกบอลก็ยังถูกตีออกไป แม้ว่าโจเฉินจะเตรียมตัวไว้แล้ว แต่การเสิร์ฟลูกหมุนออกของลู่เซี่ย มันยังคงเกินความคาดหมายของเขาอย่างมาก ดูเหมือนว่าต้องรอจนถึงวินาทีที่ลูกบอลตกลงพื้น ถึงจะตีลูกได้ ไม่นานนัก การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไป ลู่เซี่ยเสิร์ฟลูกโค้งอีกครั้ง เฉียวเฉินตีลูกกลับในขณะที่ลูกบอลกระเด้งขึ้น แต่ลูกบอลก็ยังออกนอกสนาม แม้ว่าครั้งนี้จะไม่สำเร็จ แต่เฉียวเฉินดูเหมือนจะเริ่มจับจังหวะได้บ้าง ลู่เซี่ยเสิร์ฟอีกครั้ง ครั้งนี้เฉียวเฉินใช้แรงตีลูกกลับไป แต่แรงไม่พอ แม้ว่าลูกจะไม่ข้ามตาข่าย แต่เฉียวเฉินมีความมั่นใจมากขึ้น ถ้าเทียบกับแรงฉันจะแพ้ได้ยังไง ลู่เซี่ยเสิร์ฟลูกโค้งต่อไป และครั้งนี้เฉียวเฉินควบคุมแรงได้ดีตีลูกข้ามไป ทั้งสองฝ่ายตีโต้กันอย่างสูสี เฉียวเฉินก็เริ่มปรับตัวเข้ากับจังหวะของลู่เซี่ยได้ ในช่วงเวลาสำคัญนี้ เฉียวเฉินคิดว่าลู่เซี่ยจะตีลูกสูง จึงรีบถอยหลัง แต่ลู่เซี่ยเข้ามาที่หน้าเน็ต แล้วเปลี่ยนท่าตีลูกอย่างกระทันหัน ในที่สุดก็ปล่อยลูกสั้น และเฉียวเฉินเสียการทรงตัวล้มลงนั่งกับพื้น เมื่อเฉียวเฉินลุกขึ้นมาก็ไม่พอใจอย่างมาก นายเด็กน้อยปล่อยลูกสั้น มาอีก แฟนคลับสาวๆข้างสนาม หลงไหลในตัวลู่เซี่ยจนไม่เป็นอันทำอะไร แต่การเสิร์ฟลูกหมุนออกด้านนอกที่ลู่เซี่ยถนัด จะถูกเฉียวเฉินแก้ไขได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ ขณะที่ทุกคนกำลังสงสัย ลู่เซี่ยก็เริ่มจริงจังขึ้น และเปลี่ยนจากถือไม้เทนนิสด้วยมือขวาเป็นมือซ้าย เฉียวเฉินมองดูทั้งหมดนี้ ดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ไม่เล่นแล้วฉันยอมแพ้ พี่เฉียวเฉินทำไมพี่ยอมแพ้ล่ะเขาใช้มือที่ไม่ถนัดเล่นกับฉันมาตลอดที่แท้ลู่เซี่ยถนัดมือซ้ายมาตลอดและเขาสังเกตเห็นตั้งนานแล้วว่าเท้าขวาของเฉียวเฉินมีอาการบาดเจ็บดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับผู้เล่นหลักของโรงเรียนอยู่ชิงลู่เซี่ยก็ไม่ได้ใช้พลังเต็มที่เฉียวเฉินรู้สึกโล่งใจในใจในการแข่งขันจัดอันดับภายในโรงเรียนที่กำลังจะมาถึงไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับลู่เซี่ยและลู่เซี่ยในฐานะนักเรียนปีหนึ่งจะสามารถอยู่รอดในโรงเรียนอยู่ชิงที่เต็มไปด้วยอัจฉริยะได้หรือไม่ผ่านการแข่งจัดอันดับภายในโรงเรียนเพื่อที่จะได้ตำแหน่งตัวหลักและสุดท้ายเป็นตัวแทนโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันระดับมัธยมปลายทั่วประเทศได้หรือไม่แบ่งนักกีฬาทั้งหมดของชั้นปี 2 และปี 3 ออกเป็น 4 กลุ่มเพื่อทำการแข่งขันผู้ที่ได้อันดับ 1 และ 2 ของแต่ละกลุ่มจะเป็นผู้เล่นหลักเป็นตัวแทนโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันระดับมัธยมปลายทั่วประเทศและลู่เซี่ยเป็นคนเดียวที่ในฐานะนักเรียนปี 1 ผ่านการคัดเลือกเบื้องต้นอย่างเข้มงวดและเข้าสู่การแข่งขันกลุ่มอี้หมิงในการแข่งขันกลุ่มลู่เซี่ยชนะ 3 เกมแรกได้อย่างง่ายดายและชนะคู่แข่งด้วยคะแนน 6-0 ทุกเกมทำให้นักเรียนใหม่ปี 1 รู้สึกมีกำลังใจมากเสี่ยวพังเพื่อช่วยลู่เซี่ยไปเก็บข้อมูลของคู่แข่งในวันนี้ถึงขนาดโดนลูกสเน็กของฝ่ายตรงข้ามตีจนตาเป็นหมีแพนด้าแต่ลู่เซี่ยกลับกินข้าวกล่องไปด้วยดูนิตยสารเทนนิสไปด้วยไม่ได้ฟังที่เสี่ยวพังพูดเลยและคู่แข่งของลู่เซี่ยในวันนี้ก็คือผู้เล่นหลักของทีมเยวี่ชิงจางไปหยางและเขาเก่งในการตีลูกงูเป็นพิเศษการแข่งขันของทั้งสองคนกำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ช้าและการแข่งขันครั้งนี้ก็ยังดึงดูดผู้เล่นหลักคนอื่นๆมาดูด้วยนี่เป็นครั้งแรกที่นักเรียนใหม่ปีหนึ่งแข่งกับผู้เล่นหลักไม่รู้ว่าลู่เซี่ยจะทนได้นานแค่ไหนไม่นานนักการแข่งขันก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการลู่เซี่ยเริ่มต้นด้วยการเสิร์ฟธรรมดาโดยไม่ได้ใช้การเสิร์ฟแบบหมุนออกที่เขาถนัดทั้งสองคนเล่นกันอย่างสูสีไม่มีใครเหนือกว่าใครในขณะนั้นเองจางไปหยางฉวยโอกาสที่ลู่เซี่ยยืนอยู่ข้างหน้าตีลูกสูงกลับไปอย่างกระทันหันลู่เซี่ยถอยหลังอย่างรวดเร็วและกระโดดขึ้นสูงสุดกำลังแต่ก็ยังพลาดไปนิดเดียวดูเหมือนลู่เซี่ยจะเจอปัญหาแล้วข้อเสียเรื่องความสูงของลู่เซี่ยชัดเจนมากยิ่งไปกว่านั้นไปหยางยังไม่ได้ใช้ท่านั้นเลยลู่เซี่ยเก็บหมวกที่ตกอยู่บนพื้นอย่างเงียบๆจากนั้นเปลี่ยนมือที่ถือไม้เทนนิสจากมือขวาเป็นมือซ้ายการแข่งขันของทั้งสองฝ่ายดำเนินต่อไปในเกมนี้ลู่เซี่ยฉวยโอกาสตอนที่จางไปหยางขึ้นหน้าเน็ตเพื่อสกัดบอลตีลูกลอยสูงกลับไปให้เขาจางไปหยางก็รับลูกนั้นไม่ได้เช่นกันทั้งสองคนเสมอกันชั่วคราววิธีการแก้แค้นแบบนี้ทำให้รุ่นพี่ที่อยู่ข้างๆรู้สึกว่าน้องปีหนึ่งมีเอกลักษณ์มากจางไปหยางก็พบว่าความสามารถของลู่เซี่ยไม่ธรรมดาตัดสินใจใช้ลูกงูที่ตัวเองถนัดตีลูกกลับไปในมุมที่ยากและลูกโค้งมากลู่เซี่ยไม่ทันตั้งตัวและรับลูกไม่ได้อย่าให้มีอีกลูกเลยอย่าทำให้ขายหน้าอีกเลย เหมือนกับในวิดีโอแป๊กอย่างไรก็ตามในการแข่งขันต่อมาลู่เซี่ยที่เตรียมตัวมาแล้วรับลูกงูของจางไปหยางได้ทุกลูกแต่เนื่องจากมุมของลูกงูยากมากลู่เซี่ยต้องวิ่งไปมาไม่หยุดและกลยุทธ์ของจางไปหยางก็คือการทำให้ลู่เซี่ยเหนื่อยล้าตอนนี้ลู่เซี่ยเหนื่อยจนเหงื่อท่วมศีรษะแม้ว่าลูกงูของจางไปหยางจะยากแต่ลูกโต้กลับของลู่เซี่ยก็ยากเช่นกันจางไปหยางก็เหนื่อยจนเหงื่อท่วมศีรษะเช่นกันดูเหมือนกับดักของจางไปหยางจะไม่ได้จับแค่ลู่เซี่ยเขาเองก็โดดเข้าไปด้วยลู่เซี่ยยอดไม่ได้ที่จะเย้าแหย่พี่ชายคุณเหงื่อออกเยอะมาก ถอดเสื้อออกดีไหมฉันเหนื่อยเองหรือเปล่า คนที่ถูกงูพันคือฉัน จางไปหยางเพื่อรับมือกับลูกลึกต่ำของลู่เซี่ย ทุกครั้งต้องวิ่งไปที่เส้นหลัง และต้องงอเข่าตลอดเวลา เตรียมพร้อมตีลูกตลอดเวลา ดังนั้นการใช้พลังงานจึงมากกว่าปกติ 23 เท่า ในช่วงเวลาสำคัญนี้ ลู่เซี่ยใช้ท่าทางเดียวกับจางไปหยาง ตีลูกที่มีมุมและแรง โต้กลับด้วยลูกงูที่ไม่แพ้จางไปหยาง ลูกนี้ทำให้ทุกคนในที่นั้นตกตะลึง ลู่เซี่ย เขาก็ทำได้ ลูกงู จางไปหยางทำหน้ามึนงง ไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือเรื่องจริง และลู่เซี่ยที่อยู่ข้างๆก็ไม่ลืมที่จะเสริมอีกดะฉันเคยเห็นในนิตยสารมาก่อน วันนี้เห็นคุณเล่นแล้วก็อยากลองดูบ้าง ถ้าแขนขาไม่ยาวพอ มันยากจริงๆนะ จางไปหยางถูกลูกงูของลู่เซี่ยทำลายความมั่นใจจนหมดสิ้น สุดท้ายแพ้ลู่เซี่ยด้วยคะแนน 6-5 น่าเสียดายนะไปหยาง ฉันจะไม่ยอมสละตำแหน่งหลัก ไม่มีทาง ในกลุ่มดีของการแข่งขันจัดอันดับยังไม่เคยแพ้ เหลือแค่คุณกับลู่เซี่ยแล้วสินะ ฉันจะไม่แพ้